สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน ทุกท่านคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นแต่ละรอบก็คือสูตรวิ่งรูดแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้ใจก็หาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดทุกวันเนื้อค่ะพี่น้องคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะทุกท่านคะ เราไปดูวันที่สี่ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะเนาะ วันที่สี่นะคะทุกท่านขาใจให้เด่นเจ็ดและสี่นะคะ รอบเช้าเด่นรอบบ่ายหกและแปดนะคะ รอบเช้าหลุดนะคะทุกท่านมาห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งนะคะหลุดพี่น้องรอบเช้านะคะ มาเข้าหกของรอบบ่ายนะคะ เลขเด่นประจำวันเข้าไหม รอบเช้ามาห้านะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวัน รอบบ่ายใจให้หกและแปดมาสามเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเข้าคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกท่านแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ คู่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันรอบบ่ายหลุดนะคะสำหรับห้าง วี ไอ พี มาต่อนะคะ วันที่ห้านะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่หกและเก้าเรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ หกสอง หกแปด หกหนึ่ง หกหก หกห้า หกเจ็ด เก้านะคะ เก้าหก เก้าสอง เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าสาม เด่นรอบบ่ายค่ะ อยู่ที่สองและแปด สองนะคะ สองหก สองเก้า สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด สองแปดค่ะ แปดค่ะทุกท่านแปดหก แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดศูนย์ค่ะทุกท่านค่ะประมาณนี้พี่น้องนี่เลขแปดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องเน้นตัว บี เลยนะคะทุกคน เรามาดูนะคะ คู่ตัวเด่นหกเก้าสองแปด หกสองหกเก้า เก้าหกเก้าสองเก้าแปด สองกับแปดรอบบ่ายสองหกสองเก้าสองแปด แปดหกแปดเก้านะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่าน สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อจ้าเด้อ มาดูนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันเรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสเออเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งนะคะหกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็น หกหกหกหนึ่งนะคะทุกคน ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันเก้าค่ะเก้าหกเก้าหนึ่ง ติดคู่ตัวเด่นเก้าหกหกเก้านะคะสองกับแปดรอบบ่ายและเลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งเป็นสองหกสองหนึ่งนะคะ ติดคู่ตัวเด่นสองหกหกสองนะคะทุกท่านแปดนะคะแปดหกแปดหนึ่ง ติดคู่ตัวเด่นแปดหกหกแปดนะคะพี่น้องคะเป็นจังใดแน่เนาะค่ะมีคู่ใดมักบ่พี่น้องมักก็ตามได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านได้หรือว่าท่านไหนมีตัวเลขในใจจับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็ง vip นะคะวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันหมานสุขุทุกคนด้วยพี่น้องสวัสดีจ้า